เอาครับนบดินทร์จิ้มมาศุภณัฏฐ์กระชากแล้วก็เปิดย้อนกลับมาหน้าประตูครับยังเคลียร์ไปได้ อ่ายังมีเบรนเนอร์ดักไว้ได้ครับ
เข้าทำเร็วมากครับจังหวะนี้ของบุรีรัมย์แต่ว่าจังหวะปาดมาในกรอบเขตโทษเมื่อสักครู่นี้มีเพื่อนอยู่คนเดียวนะครับ คือจาก
อ่าครับสุภโชคซ้ายมีศุภณัฏฐ์ทะลุขึ้นมาให้ศุภณัฏฐ์ ศุภณัฏฐ์แตะลูกนี้ใช้ความเร็วแล้วเบียดแย่งครับชินภัทรศุภณัฏฐ์ยัง ของบอลอยู่ครับ ถึงเส้นหลังแล้วเปิดย้อนกลับมาเข้ามือพอดี ชนานนท์อ่านไว้อยู่แล้ว
รอไว้เลยนะครับทางด้านของสรานนท์
เรือบดินเปิดเข้ามาครับที่สองสองเอกนัทโอ้โหมงนี้ปัดข้ามขาไปครับโอ้โหเจออิงเกโซแตะออกมาศุภณัฏฐ์ศุภณัฏฐ์เข้าขวาแล้วลองยิงดูครับโอ้โหบอลติด ติดไซด์ก้อยครับบอลปลิ้นออกไปเลยลากรเล็งครับหยอดเข้ามาศุภณัฏฐ์ศุภณัฏฐ์หมดแล้วหยอดโอ้โหนี่ข้ามคานโฮมกะยิงเลยครับ
อืมใช่ครับเจตนาน่าจะพยายามปั่นดูอีกทีครับ สุวโชควิ่งทำทางไปแล้วครับว่า ใจยิงเองขยับหลอกทีแรกแล้วช่องมันเปิดนะครับเนี่ยครับ ปั่นลูกเอ้า
อ้าวทุ่มหลุดมือโอ้ชินภัทรยังได้ครับทางด้านศุภณัฏฐ์ศุภณัฏฐ์โอ้โหหวดเลยครับชินภัทรอ่า
ต้องต้อง
เลยครับให้กับสุภโชคเล่นพยายามเล่นเร็วครับ ศุภณัฏฐ์ ศุภณัฏฐ์พลิ้วเข้าไปสุภโชคศุภณัฏฐ์กระชากแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โห อ่าบอล ข้ามคานออกไปเลยครับ
กรอบเขตโทษมีแค่เชียร์ประวิตรคนเดียวนะครับเปิดโดยที่ไม่ได้มองด้วย